สุดเศร้า จอยชวนชื่น สูญเสียคุณแม่ เยื่อทรงแสง คนดีของลูกไปเป็นนางฟ้าความเจ็บปวดหายไป เหลือแต่รอยยิ้มไว้ให้ลูกเผยจัดพิธีรดน้ำศพที่วัดโพธิ์บัลลังก์ วัดที่มีเจดีย์พ่อดม ขอแสดงความเสียใจกับนักแสดงตลกดัง จอยชวนชื่น หลังสูญเสียคุณแม่ เยื่อทรงแสง โดยเธอโพสต์แจ้งความเมื่อคืนกลางดึกของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า อาร์ ไอ พี แม่เยื่อ ทรงแสง และได้โพสต์ภาพความทรงจำกับคุณแม่ พร้อมเขียนข้อความอาลัยว่าคนดีของลูกไปเป็นนางฟ้า อยู่บนสวรรค์แล้วความเจ็บปวดหายไปเหลือแต่รอยยิ้มไว้ให้ลูกรักแม่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเยื่อทรงแสง จากไปไม่มีวันหวนกลับกำหนดการคร่าวๆนะคะ จัดงานที่วัดโพธิ์บัลลังก์ วัดที่มีเจดีย์พ่อดม รดน้ำศพพรุ่งนี้ช่วงเย็นวันเผาวันพุธค่ะ ท่ามกลางเพื่อนตลกในวงการและแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความเสียใจมากมาย อาทิ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ เสียใจด้วยนะจอยพี่จอยเสียใจด้วยนะคะ อาจอยขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ เป็นต้น